วันเนี้ยวันนี้ไม่มีอะไรลงช่องแล้ว
มาคู่ขี้พี่
คู่
Enchant เจอกับ
มา
อะไรคาตา บวกร้อยไปเลย
500ได้โอ้
draw charge and draw เล่นเด็กนี้ครั้งแรกนะครับทุกคน
ใครจวดได้รอดได้ชนะอาจารย์
เปิด3 ใบ
น่ารัก
หยิบ1
ต้องโชว์ไหม
ไม่ต้องโชว์
ต้องโชว์เนาะ
สวม
สวมเลย
กดไปได้กิฟมา ได้ปะได้แหละ
ได้ หรือว่าลงหรอ
เคาน์เตอร์เอาเทคจัว1ฮิวเลือด2
นี่บนมือเนี่ยทำไมรู้สึกอนาถจังวะ
กลางอาณาเขต
1เกตจัว 3
รับเวอร์ผมไอ้บัดดี้ผมเล่นไหมล่ะ
แต่เลือด1 12
บัดดี้ ไม่ได้เล่นครับ อ๋อ
โอเค
หาล้อแป๊บนึงนะ
นี่ขึ้นมือ
เก๋กี่ใบใช่
นี่มี list ให้ดูไหม มี list ให้ดูไหมเหรอแป๊บหนึ่ง
2 ขีตี0เข้ากลาง
ตีศูนย์
ติดกี่เข้าไงพี่2 ขี
ต้องหาอะไร
นะ
เหลือแปดเดี๋ยวก่อน
list ของชา โด
Shadow TD
ทำไมดีนะ
Main phase นี่มันคือตอนไหนอะ
main phase ก็หลังจากเข้า
เข้า ride เสร็จใช่ไหม
ride
บางทีมันมีไงแต่มันอยู่คนละโซนมันตากแดด
หรือว่าตอนที่เขาเริ่ม ride
จั่วเสร็จเอา main phase เดี๋ยวพี่บอก
จนสีซีดหมดแล้ว
โอเค ขึ้น
ที่เหลือแปดนะ
มือ
ก็ turn จั่วหนึ่ง
ให้ดูช่องผมก็ยังไง
มันไม่ทันแล้วไงฮะดูช่องคุณ
เจ๊
ผมอยากได้ตัวอะไรอ่ะลิชาโดอ่ะ อ๋อผมอยากเห็น
charge and draw
อ๋อเนี่ย
คร่าวๆก็ได้คร่าว
เกตมี3
เนี่ยเข้าเลย main phase แล้ว
main phase แล้ว
จะทำอะไร
ทำครับ โยนลงมาเทคเอาฮิลเคาน์เตอร์ ฮิลเลือด2กลายเป็น14จัว1เดฟบวก 4,000 ยืน12,000แค่นี้
แป๊บ
หอบหื่นกินอ่ะ
เป็นขอบหืน
หอบหื่นแบบหื่นใช่ไหม
หืนกระหาย
หื่นกราม เฮ้ย
ทำไม
ยกมือกูมีด
คัดเวท เหลือ12
โอเคไม่เป็นไรกูอีกใบหนึ่ง
คิดไปแล้ว มีไหมมีไหมพูดไปงั้น
เห็นอะไรไม่ได้มันไลน์ไปก่อน
เห็นอะไรไม่รู้ล่าไว้ก่อนได้ไหม
หากิโตะ ไหนวะ อาคิโต
น่ารักเนาะ
น่ารัก
น่ารักอะน่ารัก
เวอร์อะไรน่ารักขนาดนี้
รักจริงๆเลยอ่ะ
ทั้งชุดมาเป็นเสากระโดด
แต่อีบุกิน่ารักกว่า
บอกแล้วใจเกเร
เกเรเกเร หยุดเกเร
ได้ไหม
ห้ามตัวเองไม่ให้
ไม่ได้
อะไรร้องเพลงอะไร
บอก ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
แล้วก็
น้ำมะพร้าวน้ำเปล่าเนี่ย
ปฏิฆา
อากิโตะ
อาคิโตะ
มีโซกาดไหม
มี
ไม่มีถ้าอยากให้มีเดี๋ยวก็มีเองแหละ มีเทคแต่ไม่ได้แท็ก
โอกาเบอร์ถูกเขาโซ่เว้ย
มีเยอะเว้ย
มีแต่มีดับเบิลแฮก
อันนี้คอใบแรกนะ
ใบแรกใบที่หนึ่งใบที่สอง
ใบสอง ขู่ไว้ก่อน
ใบที่สาม
ขู่ไว้ก่อนทำอะไรได้ครับตอนนี้ทำอะไรได้มั้ง
เทคไม่ถูกยิงจากความสามารถ
ไม่ถูกยิงไม่ถูกทำลายแค่1บวก1ขี เออไม่มีเกตโทษโทษโทษ
ใช่ติเกต
นี่ก่อน
ชาร์จจั่วเลือด
กูจั่วก่อนเหรอวะชาร์จก่อนเนาะ
ชาร์จก่อนแล้วค่อยจั่ว
ชาร์จก่อนแล้วค่อยจั่ว
แล้วก็ได้เลือด
กลายเป็น 10แล้วนะ
ใช่ไหมครับตอนนี้3ไปแล้ว
ตอนนี้ทุกตัวคีย์เท่าไหร่ครับ
3 2 3
โอเค
ถ้าคุณไม่ใช้แล้วก็คุณจะไม่มีโอกาสได้ใช้อีกแล้ว
ไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ
เออไม่ใช่โอเคมันไม่ใช่
ฉันไม่ทำอะไรทั้งนั้นหรอก
ไปนะ
ไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลย
ฟาด
3 ขี
ลบคีออวอร์ด
ฮะ ลบเท่าไหร่
ลบ1 ขี้
ลบคีลบพาว
อ๋อลบขีลบพา
ตอนนี้ผมยืม 14,000พี่ตีเท่าไหร่
อ๋อยืม14,000เหรอ
ใช่
ลบพา 3,000งั้นเดี๋ยว
ลบพาวด้วย
ลบขี้ตัวละ1ใช่ไหม
ใช่ลบ3,000 3,000
ก็ตีเป็นคีย์เท่าเดิมอ่ะ
ก็ขี้เท่าเดิมดีกว่า
ก็ลบก็เหลือพาวลดลง
ตูด 14,000ก็จะเหลือคีเท่าเดิม
ใช่แต่พาวอันนี้เป็น3,000 3,000อันนี้เป็น0 0ส่วนนี้ก็0
ตีนี่ก็ได้
มิโกะมิโกะ
ผ่าน
จะเพลินแล้วครับ
อย่าพึ่งนะครับชอบตู่มัดเตะ
Cover the pack ร้อนโบ
เขาเบอร์เฟก
อือฮึ
อันนี้ขึ้นมือกันนะ ลอดเบอร์จงศูนย์สลาย2เกต
เอากองออกไป
ทำไมไม่เห็นอะไรอย่างงี้ไม่ขึ้นมือสบาย
ปัดกองทิ้งแล้วก็แปะกองใหม่มาเลยปิกาจูของฉันสับกองแน่นะจ๊ะ มาเลยปิกาจู
มาเลยไฟฟ้าแสนโวลต์
ถ้ามึงปิดได้ก็ปิด
เทิร์นคุณแล้วปิดได้ก็ปิดเอาเลยปิดได้ก็ปิดรอไปที่หนึ่ง
Draw
ก็คือแบบว่าก็เคลียร์บอร์ดแล้วใช่ไหมคือถ้าเกิดพอลง Lost World คือบอร์ดเก่าก็อยู่ใช่ไหม
Charge and draw
อยู่
อ๋อก็คือใช้ร่วมกันเฉยๆ
เทคอันนี้ก่อน
น่าสนุกน่า
เทคมิโกะเอา
ก็ใช่ไงก็เลย
เนี่ยอันเนี้ย meta
เออ
คาตานะบวกลอสอะ
มิโกะนำหนึ่งใบเข้าสู่เกตบวก 8,000 แล้ว double attack
ญี่ปุ่นก็ meta
โอ้ยโกงชิบหายเลยเด็กมาชินนี่อะไร
งั้นคุณก็ต้องคิดว่าสวายคุณถ้าเกิดรวมกับลอสด้วยแหละ
ก็เห็นกาเอ็นผมไหมล่ะอย่างนั้นแหละ
เปิด 3 หยิบ 1
ก็สวมใส่เป็นกาเอ็นอยู่ไง แล้วก็
ไม่พี่ว่าคาตา
ยกเว้นไอเด็กฟาร์มนี่แหละ
ไม่คาตานะมันเก่งนะ
เลือดพี่เหลือเท่าไหร่
เออ มันฟาร์มหา
มันฟาร์มแล้วมันมีการ์ดกันไง
เออ ขี้โกงเลยเนี่ยเราอะฮะ
ความจริงพี่ก็จัดนะแต่พี่ลืมมา
ก็นิด
กู
<laughs> เหลือ
นึง
หยิบพี่อะไรไม่รู้กูหยิบมาก่อนวันเนี้ย
มา <laughs>
กูเบาขี้หูขี้ตา ลืม
อาการ
อาการของคนเมานะฮะ
อาการน้องลาวิส
ดีแชร์ทำงานอยู่ไหมพี่
ทำงานอยู่
จ้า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 
ดีเฮียมันทำงานตลอดไปเหรอ
นั่นไงลายใหม่ผมอยู่ตรงนั้นน่ะตรงที่แขวนนั่นนะครับ
หนึ่งเกจ
จะยิงเหรอยิงบ่ได้นะ
มีไอ้นั่นมาไดเมนกับมีนั่น
ยิง
มันใส่ได้แค่เกมเดียวโทษทีว่าหนุ่ม
เฮ้ยไม่ถูกทำลาย
ยกเลิกความสามารถทั้งหมด
ไปมองไหนไกล
คือบอกว่าไม่ถูกทำลายเนาะ
ใช่เถอะผู้ทำลายจากไอตัวเขียวๆนั่นแหละ
เออ
ต้องยกเลิกไอตัวเขียวนั้นก่อน
คือจิเซนมันก็มีของมันไหม
ชิบหายโดนยกได้ไหม
ยกได้มันไม่ถูกทำลาย
คือโยนให้ยกขึ้นมือได้
ยกกลาง
ฮะ
ใช้สองเกต
ยก สองเกียรตินำ monster item หรือเวทมนต์หนึ่งใบกลับขึ้นมือเจ้าของ
ยกตัวไหนพูดดีคิดดีๆมึงคิดดีๆ
ตุ้มยกตัวไหนดีวะ
เฮ้ย กูบอกมึงแล้ว
ก็ไม่มีการยกเนี่ย
ไม่มีไงมา
นี่ยกไปเลย
เอาเลยเอาเลย
ก็เคาน์เตอร์แท็กเฉยๆไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไรหรอก
ใช่แหละไม่มีอะไรไม่มีมูฟเนาะ
ไม่มีจะตีก็ตีเลย
เขามี10อะ
มิโกมิโก
มีไหม มีรออีกสักสองสามตัว
สองคีกลาง
เหลือ8
สองคีกลาง
เหลือ6
สองคีกลาง
เหลือ4
สองคีกลาง
เหลือ2
สองคีกลาง
โอเคตาย